ตอบให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจกเงินเพิ่มอีก 1,000 บาทเป็นเรื่องจริงไหมดูคลิปนี้เลย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับมีการแจกเงิน 1,000 บาท จริงหรือเปล่านะครับ ที่ ผมบอกนะครับล่าสุดนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีโครงการที่ให้จริงๆนะครับก็คือโครงการ เพิ่ม กำลังซื้อ ให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งได้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับและก็ธันวาคม 64 นะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ยได้200แล้วเพิ่มอีก300คือมติครม.เป็น500แล้วได้คูณ2ก็คือ2เดือนเท่ากับ 1,000 บาท ซึ่งโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่สรุปไปแล้วแล้วก็ คือหลายท่านเนี่ยได้แล้วนะครับทุกท่านจะได้แล้วก็คือได้เดือนพฤศจิกายนได้ไปแล้ว500บาทแล้วอีก500บาทจะได้เดือนธันวาคมรวมเป็น 1,000 บาท อันนี้โครงการนี้มีแต่ถ้าถามว่าแจกเงินเพิ่มอีก 1,000 บาทเพิ่มจากตรงส่วนนี้ที่ผมพูดไป มีไหมตรงนี้ ไม่มีนะครับไม่มีดังนั้นถ้าพูดถึงว่าคำว่าแจกเงินเพิ่ม อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ถ้าพูดว่าแจกเงิน 1,000 อันนี้จริงแต่เป็นโครงการเก่านะครับที่เป็นเราได้รับกันไปแล้วนะฮะที่หลายท่านเนี่ยก็ได้รับไปแล้วเดือนแรก500แล้วคุณจะได้รับอีกวันที่1ธันวาคม64อีก500บาทนะครับ ตรงส่วนนี้นั่นเองครับที่เป็นเรื่องจริงนะครับโอเคนะฟังแล้วจะได้เคลียร์นะครับไม่ต้องงงกันนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการแจกเพิ่มอีก 1,000 บาทไหม ก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโครงการที่แจก 1,000 บาทเนี่ยของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีและได้เดือนพฤศจิกายน500ธันวาคม500เป็นชื่อว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโอเคนะครับใครที่มีคำถามนะครับอยากให้ผมตอบนะในเรื่องไหนในข้ออะไรนะครับในโครงการอะไรที่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า พิมพ์เล่าให้ผมฟังใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็บอกว่าถามผมได้ครับว่านี้เนี่ยมีไหมนะครับผมจะตอบให้นะครับเพราะหลายท่านเนี่ย มีข้อสงสัยกันเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ผมเรียนมาตอบคำถามให้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดๆ มาพูดคุยกันได้ตลอดครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับวันนี้เรามาแจ้งเรื่องสำคัญเรื่องเร่งด่วนนะครับที่หลายท่านมีข้อสงสัยกันจะได้เคลียร์ข้อสงสัยคลายข้อกังวลกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าอาจจะมีแจกเพิ่มในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอในประชุมครม.ในแต่ละสัปดาห์นะครับไม่แน่ว่าเรื่องพวกนี้ก็จะมีเข้ามาเพิ่มให้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไปก่อนครับสวัสดีครับ